สำหรับทุกท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยอยู่ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆ ในการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ภาคกใช้เวลาไม่ถึง สิบ วินาที มาฝากกันครับ อันดับแรกมาดูโจทย์กันครับ โจทย์ถามว่า ตัวเลข สามจำนวนเรียงติดกัน รวมกันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยากทราบจำนวนที่น้อยที่สุด บวกกับจำนวนที่มากที่สุด มีค่าเท่าใด สำหรับวิธีคิดข้อนี้มี สอง วิธีครับ วิธีแรกคือแปลงโจทย์มาเป็นประโยคสัญลักษณ์ แล้วแก้สมการเพื่อหาคำตอบครับ วิธีนี้ยุ่งยากและต้องใช้เวลาในการแก้สมการ ซึ่งเราจะยังไม่สอนครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงแค่เทคนิคลัดในการหาคำตอบมา ส่วนเทคนิคในการหามาเป็นสมการหรือแปลงเป็นประโยคสัญลักษณ์นั้น เราจะติวกันในเรื่องของสมการอีกทีหนึ่ง งั้นวันนี้เราจะมาดูเทคนิคลัดกันเลยครับ อันดับแรกเลยเราต้องรู้ก่อนใช่ไหมครับว่า สามจำนวนที่เรียงกันนั้นน่ะมีตัวใดบ้าง และมันต้องบวกกันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกไหมครับ เทคนิคง่ายๆเลยคือให้เราหา สามจำนวนที่เท่ากันครับ และ สามจำนวนนี้ต้องบวกกันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลายคนก็คงจะคิดในใจได้แล้วใช่ไหมครับว่า งั้นก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วย สาม ไปเลยนะครับ เราก็จะได้ สามจำนวนที่เท่ากัน และบวกกันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกไหมครับ งั้นตรงนี้ผมจะเติมเป็น สี่สิบ แล้วกันนะครับ เพราะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หาร สาม ได้ สี่สิบ เทคนิคมันอยู่ตรงนี้ครับ สามจำนวนเรียงกัน มันจะต้องมีตัวหนึ่งน้อย ตัวที่อยู่ตรงกลางและตัวที่มีค่ามากสุด ถูกไหมครับ ตัวที่น้อยเราจะลบมันไปหนึ่งครับ มันจะเหลือ สามสิบเก้า ตัวกลางไม่ต้องทำอะไรมันครับ เป็น สี่สิบ เหมือนเดิม ส่วนตัวที่มาก เราก็บวกมันไปหนึ่งครับ เป็น สี่สิบเอ็ด และ สาม ตัวนี้เป็นจำนวนที่เรียงกัน และบวกกันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วครับ และทำให้เราได้ตัวที่น้อยที่สุดที่โจทย์ต้องการ และตัวที่มากที่สุดที่โจทย์ต้องการ ทีนี้เรามาดูโจทย์ครับ โจทย์บอกว่าให้เอาจำนวนที่น้อยที่สุด บวกกับจำนวนที่มากที่สุด ถูกไหมครับ จำนวนที่น้อยที่สุดของเราคือ สามสิบเก้า จำนวนที่มากที่สุดของเราคือ สี่สิบเอ็ด บวกกันเราก็จะได้ สามสิบเก้า บวก สี่สิบเอ็ด ซึ่งมันเท่ากับ แปดสิบ นั่นเอง ช้อยข้อนี้เลยตอบ แปดสิบ ครับ เห็นไหมครับ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียว เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าเราได้ค่ากลางคือ สี่สิบ ฝั่งซ้ายของ สี่สิบ เนี่ย มันจะต้องน้อยกว่า สี่สิบ ถูกไหมครับ งั้นเราจะลบมันลงไปเรื่อยๆครับ ส่วนฝั่งขวาของ สี่สิบ มันต้องเป็นค่าที่มากกว่า สี่สิบ ถูกไหมครับ ดังนั้นเราต้องบวกมันครับ ถ้าได้เทคนิคนี้แล้ว เราลองไปดูข้อสอบจริง ข้อต่อไปนี้ดูครับ โอเคครับ ข้อที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นข้อสอบจริงของครูกทมเมื่อปี หกสอง โจทย์ถามว่าจำนวนคู่เรียงกัน ห้า จำนวน รวมกันได้ สี่ร้อยสิบ ค่าของตัวที่น้อยที่สุดคือเลขใด เราก็ใช้เทคนิคเดิมเลยครับ หา ห้า จำนวนที่เท่ากัน แล้วบวกกันได้ สี่ร้อยสิบ ซึ่งเทคนิคก็คือเราเอา สี่ร้อยสิบ เนี่ยหารด้วย ตัวที่เขาให้มาเลยคือ ห้า จำนวน สี่ร้อยสิบ หาร ห้า เราก็ตั้งหารเลยครับ สี่ร้อยสิบ หาร ห้า ห้า แปด สี่สิบ ถูกไหมครับ เศษ หนึ่ง ชักศูนย์ลงมา ห้า สอง เป็น สิบ ดังนั้นเราจะได้ค่ากลางของตัวเลขนี้คือ แปดสิบสอง ถูกไหมครับ โอเค ฝั่งซ้ายของตัวเลข แปดสิบสอง เราจะลดมันลง แต่ดูตรงนี้นะครับ เราจะไม่ลบมันลง หนึ่ง เพราะเขาต้องการจำนวนคู่ถูกไหมครับ ดังนั้นฝั่งซ้ายเราจะให้เป็นจำนวนคู่ที่น้อยกว่า แปดสิบสอง นั่นก็คือ แปดสิบ และ เจ็ดสิบแปด ถูกไหมครับ ส่วนฝั่งขวาเราจะให้มันมากขึ้น จำนวนคู่ที่มากกว่า แปดสิบสอง ก็คือ แปดสิบสี่ และ แปดสิบหก ถูกไหมครับ ทีนี้โจทย์ถามว่าค่าของตัวเลขที่น้อยที่สุดคือเลขใด นั่นก็ทำให้เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าตัวที่น้อยที่สุดของจำนวน ห้า จำนวนนี้มันคือ เจ็ดสิบแปด ข้อนี้ตอบช้อยข้อ สาม เจ็ดสิบแปด ครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทคนิคคือให้เราหาค่ากลาง ซึ่งในที่นี้มันคือ แปดสิบสอง ครับ ฝั่งซ้ายของ แปดสิบสอง เราจะลบมันลงไปหรือน้อยกว่า แปดสิบสอง นั่นเอง ส่วนฝั่งขวาของ แปดสิบสอง เราจะบวกมันไปครับ คือเพิ่มมันขึ้นนั่นเอง ซึ่งเจ้าค่ากลางที่เราจะหาเนี่ยเกิดจากการที่เราเอาตัวที่เขาให้มาหารด้วยจำนวนที่เขาต้องการนั่นเอง ถ้าท่านชอบเทคนิคนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เทคนิคดีๆนี้ไปให้เพื่อนของท่านเห็นด้วย และอย่าลืมกดติดตามเพจบ้านของครู แล้วท่านจะไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ